รถเดินเบาไม่ได้อย่าแก้ไขปัญหาแบบนี้เด็ดขาดไม่รู้ว่าท่านไปได้วิชานี้มาจากสำนักไหนทำแบบนี้แล้วมันอันตรายถึงชีวีต่อลูกค้าและก็ต่อเพื่อนร่วมถนนสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ผมได้เอารถออกไปทำการ test นะครับสำหรับเวฟ 110i คันนี้นะหลังจากที่เรา test การขับขี่ที่ความเร็วสูงๆสักนิดนึงทีนี้ จากเดิมรถมันก็ ขับได้ปกติเดินเบาได้ปกติแต่หลังจากที่เราเอารถออกไปทำการ test ผลปรากฏว่ามีอาการคันเร่งค้างระยะฟรีคันเร่งมันเยอะขึ้นผิดปกตินะครับแบบนี้อันตรายมากๆเลยมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับ เขาได้ทำการแก้ไขปัญหาเรื่องของรถเดินเบาไม่ได้นะครับในขณะที่รถเดินเบาไม่ได้นั้นปัญหามันเกิดมาจากหลายๆสาเหตุที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ฟังและก็จะชี้โพรงชี้เป้าบอกถึงจุดที่อันตรายที่ห้ามทำเด็ดขาดเพราะว่าสิ่งที่ท่านได้ทำลงไปนะไม่รู้ว่าฝีมือใครแหละสำหรับรถคันนี้นะซึ่งแก้ไขปัญหาเรื่องของอาการเดินเบาไม่ได้นะมาจากพื้นที่อื่นนะรถถูกส่งนำกลับมาแก้ไขปัญหา เรื่องของอาการเร่งสะดุดนะครับในเคสนี้นะ เราต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในกรณีที่รถมันเดินเบาไม่ได้นั้นสาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะมันก็เกิดขึ้นมาจากสองประเด็นหลักๆนะสองประเด็นหลักๆประเด็นแรกก็คือตัวเครื่องนี่เห็นไหมตัวเครื่องนะครับเขาจะทำเครื่องมาแล้วก็ทากาวมาใหม่ๆเลยนะครับหัวฉีดเปลี่ยนมาใหม่นะครับนั่นหมายความว่านะครับอาการรถเดินเบาไม่ได้นั้นนะครับมันก็เกิดมาจากเรื่องของกำลังอัดแหละส่วนหนึ่งนะครับกำลังอัดไม่ดีนะครับลูกสูบแหวนหลวมวาล์วชิดวาล์วยันนะครับก็ทำให้รถของเราเดินเบาไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับหัวฉีดตันนะครับก็ทำให้รถของเราเดินเบาไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันจ่ายน้อยมันกินไม่อิ่มนะครับเรื่องของกรองอากาศก็มีส่วนนะครับทำให้รถเดินเบาไม่ได้ มีส่วนเหมือนกันกรองอากาศไม่ใส่บ้างละนะครับกรองอากาศตันก็มีส่วนนะแต่ในรถคันนี้ นะเขาได้เอาสายยางตรงนี้นะครับมาแก้ไข ปัญหารถเดินเบาไม่ได้มาก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่เราจะทำการแก้ไข นะครับซึ่งเขาได้เอาไปใส่จุดไหนของตัวรถเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ฟังอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันเป็นจุดที่อันตรายถึงชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับทุกท่านนะ นะครับเรามาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้รถเดินเบาไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของแรงดันปั๊มติ๊กไม่ว่าจะเป็นแรงดันปั๊มติ๊กน้อยแรงดันปั๊มติ๊กไม่ถึงแรงดันปั๊มติ๊กล่วงนะครับย่อมมีผลต่อ รอบเดินเบาทั้งนั้นเลยนะครับทุกท่านแต่นะครับคนที่เขาทำมาก่อนเรานะเราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาคิดอย่างไรนะถึงได้นำสายยางตัวนี้นะครับสายยางตัวที่เพื่อนๆทุกท่านได้เห็นเมื่อกี้นะ สายยางตัวนี้เขาเอามาเป็นตัวรองปรับตั้งรอบเดินเบานะเขาเอามาเป็นตัวรองปรับตั้งรอบเดินเบานะครับนี่สายยางตัวนี้นะเป็นสายยางน้ำมันเป็นท่อน้ำมันนี่แหละเขาเอามารองตรงนี้นะเดี๋ยวจะโฟกัสให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูเดี๋ยวขออนุญาตหาตำแหน่งมุมกล้องที่มันจะมองเห็นก่อนนะครับทุกท่านก็ขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้นั่งถ่ายคลิปอยู่กลางแดดมองไม่เห็นอะไรเลยนะมองผ่านกล้องก็ไม่ได้ด้วยนะอันนี้เดาสุ่มนะว่าจะถ่ายรูปมาได้ตรงตำแหน่งไหมอ่ะนะครับณบริเวณที่ผมชี้ณบริเวณที่ผมชี้ด้านใต้ลิ้นเร่งนะผมเรียกว่าด้านใต้ลิ้นเร่งก็แล้วกันตรงนี้จะมีน็อตปรับตั้งคันเร่งอยู่นะมันจะมีน็อตปรับสำหรับตั้งคันเร่งสำหรับตั้งรอบเดินเบาอยู่นะครับทุกท่านตรงนี้นะจริงๆแล้วน็อตตรงนี้ห้ามขยับโดยเด็ดขาดเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีเหล็กตะของงออยู่เห็นไหม มันจะมีเหล็กตะของงออยู่เหล็กตะของอตรงนี้แหละนะที่เขาเอาสายยางมาสวมนะที่เขาเอาสายยางมาสวม เวลาที่เราขับปกติธรรมดานะสายยางมันก็หลุดลงมาอยู่ข้างล่างนะสายยางมันก็หลุดลงมาอยู่ข้างล่างแต่พอผมเอาไปทำการขับเท่านั้นแหละสายยางที่มันหลุดอยู่ข้างล่างมันกลับ เลื่อนนะมันกลับเลื่อนออกมายันกันกับหัวน็อตทีนี้เวลาเรายกคันเร่งมันทำให้รถของเรามีอาการรอบเครื่องค้างคันเร่งค้างทีนี้มันจะเบรกไม่อยู่นะสิมันอันตรายนะครับเพื่อนๆอย่าหาทำโดยเด็ดขาดไม่รู้ว่าสำนักไหนทำมาแบบนี้อันตรายมากๆเลยอันตรายถึงชีวีเลยนะเพื่อนๆนะก็อย่าไปหาทำก็แล้วกันนะ สำหรับสายยางเอามารองเนี่ยแหละนะอย่าไปทำกับใครอีกเด็ดขาดนะเตือนไว้เลยนะไม่ว่าจะเป็น FC เองหรือว่าเพื่อนช่างด้วยกันเองอย่าไปเอาสายยางรองตำแหน่ง ปรับตั้งคันเร่งแม้กระทั่งน็อตปรับตั้งคันเร่งที่อยู่ใต้ลิ้นเร่งห้าม ปรับแต่งแต่อย่างใดถ้าปรับแต่งมาเครื่องร้อนรถมันจะเร่งเองเบรกไม่อยู่นะครับต้องบอกไว้ก่อนในกรณีรถเดินเบาไม่ได้นั้นให้ท่านไปไล่เรื่องของกำลังอัดเรื่องของระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะคลิปนี้ก็เอามาเป็นแนวทางเพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ